เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์
สวัสดีค่ะ
จะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันวันศุกร์นะคะ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะ วันนี้รายการที่นี่มอค่ะ เราติดตามประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ขับเคลื่อนเรื่องของ Green Office นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นนโยบายที่สำคัญนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาติดตามในการขับเคลื่อนประเด็นของ Green Office นะคะ หรือว่าสำนักงานสีเขียวนะคะ ในหมวดที่ห้านะคะ ซึ่งก็จะมุ่งเน้นค่ะในเรื่องของการดูแลพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะ ให้มีสภาพแวดล้อมนะคะที่ดีนะคะ สวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สำคัญมีความปลอดภัยด้วยนะคะ และต้อนรับผู้ร่วมรายการของเรานะคะ คุณภานุวัฒน์ สารพรนะคะ ผู้อำนวยการกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมวิทยาเขตปัตตานีหรือท่านผอ.ล่านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้รายการที่นี่มอนะคะ ก็มาติดตามกันนะคะ ในเรื่องของการขับเคลื่อน Green Office นะคะ ถ้าใครที่ได้ติดตามรายการของเรานะคะ ก็ได้มีการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้นะคะ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยของเรารวมทั้งภายนอกด้วยนะคะ ทั้งผู้ที่มาติดต่อมาใช้บริการนะคะ ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ก็จะได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่ามีหลายมิติเลยนะคะ ที่เราจะ มุ่งมั่นนะคะ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็เรื่องของการ ทำให้ที่ทำงานของเราบริเวณสภาพแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยของเรามีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จากที่เราก็ มีการดูแลนะคะ มีความ สวยงามอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่ง มีแนวทางในการที่เรามุ่งมั่นสู่การพัฒนาในการที่จะขอรับการประเมินนะคะในปีนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของหมวดที่ห้าค่ะท่านผอ.ล่าค่ะในเรื่องของการขับเคลื่อน Green Office นะคะเราได้ ต่อยอดนะคะจากฐานเดิมที่เราก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะในหน่วยงานคณะต่างๆภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเราได้ ดำเนินการเรื่องนี้ต่ออย่างไรบ้างแล้วก็ในส่วนของทางกองกายภาพนะคะของเรานะคะมี หน่วยงานนะคะที่สังกัดอยู่ภายในกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมของเรานี่มีหน่วยงานใดบ้างแล้วก็ทำงานกันเป็นอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผมในส่วนของกองกายภาพนะครับก็ประกอบด้วยห้างานนะครับก็จะมีหนึ่งงานยานยนต์นะครับสองงานผังแม่บทและออกแบบก่อสร้างนะครับสามงานรักษาความปลอดภัยนะครับสี่งานสาธารณูปการครับแล้วก็ห้านะครับงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมครับก็การทำงานก็ทั้งห้างานก็มีความเชื่อมต่อกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ระหว่างงานด้วยกันนะครับซึ่งก็ ช่วยขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งทั้งทั้งระบบครับผม
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันดูนะคะตั้งแต่ในส่วนแรกก็จะเป็นงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมนี่ก็จะเป็นที่ตั้งเป็นสำนักงานนะคะของกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมของเราด้วยซึ่ง
ครับ
ก็จะมีการดูแลทั้งภายในภายนอกอาคารด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะในส่วนนี้
ครับ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมครับก็จะดูแลก็จะมีสี่หน่วยย่อยนะครับอ่าก็มีหน่วยซ่อมบำรุงรักษาซึ่งก็จะดูการซ่อมบำรุงอาคารสถานที่
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
ภายในภายนอกอาคารส่วนกลาง
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึง
อืม
แฟลตที่พักบุคลากร
อ่าค่ะค่ะ
ด้วยครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมีหน่วยภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมก็จะดูแลเรื่องของการจัดการขยะนะครับการดูแลความสะอาด
อืม ค่ะ
ภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยนะครับการดูแลรักษาต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็งานบริการต่างๆของ
อืม
ส่วนกลางแล้วก็ของคณะที่ขอความอนุเคราะห์
อืม อื
เข้ามานะครับ
มค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหน่วยอาคารสถานที่ซึ่งจะดูแลการใช้ห้องประชุมหอประชุม
ค่ะ
งานจัดเลี้ยงงานเตรียมงานพิธีการต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หน่วยสุดท้ายก็จะเป็นหน่วยสวัสดิการที่พักอาศัยก็จะดูแลเรื่องของ
ค่ะ
การจัดการเรื่องของแฟลตที่พักอาศัยของบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยครับผม
อืม อืมค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะคะก็จะดูในส่วนย่อยลงไปอีกนะคะก็จะครอบคลุมทั้ง ทั้งอาคารที่ทำงานภายในนะคะแล้วก็รวมถึงบริเวณพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็เป็นในส่วนของที่พักด้วยนะคะแฟลตอาจารย์อาคารที่ต้องใช้บริการทั้งด้านการเรียนการสอนหรือว่าการให้บริการพื้นที่นะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราด้วยซึ่งทุกส่วนงานเราได้มีการสื่อสารขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับครับผม ครับ
ถัดมาก็จะเป็นงานรักษาความปลอดภัยค่ะอันนี้ ก็จะมีความสำคัญมากเพราะว่าทั้งเราก็จะมีกิจกรรมมีงานต่างๆนะคะจัดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วยงานนี้เราทำงานขับเคลื่อนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับงานรักษาความปลอดภัยก็จะดูแลความปลอดภัยนะครับภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับในพื้นที่เก้าร้อยสิบสี่
อืม
ไร่นะครับดูแลความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษาบุคลากรแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการในพื้นที่ก็จะดูแลตลอด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมถึงภารกิจอื่นๆนะครับด้านจิตอาสาจิตสาธารณะ
ค่ะ อืม
ในในด้านการป้องกัน ดูแลเรื่องของเหตุอุทกภัยวาตภัยหรือการช่วยเหลือภารกิจต่างๆที่ขอกำลังสนับสนุนภารกิจของงานรปภก็จะสนับสนุนทุกทุกภารกิจของมหาวิทยาลัยนะครับของนักเรียนนักศึกษาเวลาจัดกิจกรรมต่างๆด้วยหรือว่าของคณะส่วนงานก็จะดูแลทั้งหมดของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ อา อืม อา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ เอ่อ เสริมสร้างวินัยจราจรด้วยนะ
ครับ
ก็จะมีทาง
ครับ
อ่า ทีมรปภ.นะคะ ในการนอกจากดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการ เสริมสร้างเรื่องของวินัยจราจร แล้วก็ในส่วนที่บุคลากรของเราก็ เอ่อ ช่วยกันดูแลด้วยนะคะ ความพร้อมในกรณี เอ่อ ที่มีการฝึกมีการอบรมนะคะ ในการเตรียมความพร้อมรับมืออย่างเช่นเรื่องของกรณีอุทกภัยนะคะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นในห้วงที่ผ่านมา แล้วก็กรณีการปฏิบัติตัวในด้านต่างๆนะคะ เราก็ได้มีการฝึกซ้อมมีการซ้อมแผนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ถัดมานะคะ อีกส่วนงานหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของงานผังแม่บทและการออกแบบก่อสร้างนะคะ อันนี้จะดูในส่วนอะไรบ้างคะ
จะดูในส่วนของ ด้านการออกแบบ
ค่ะ
อาคารนะครับภายในมหาวิทยาลัยนะครับการ
อืม
การก่อตั้งงบประมาณนะครับการ
ค่ะ
ควบคุมงานก่อสร้างนะครับการดูแล ผังแม่บทภายในพื้นที่มหาวิทยาลัย
อืม
ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะยังมีส่วนใดต้องก่อสร้างต้องเพิ่มเติมต้องอะไรอีกไหมคะ
ครับผม ก็ปัจจุบันก็มีหลายๆโครงการที่ที่ที่รับจัดสรรงบประมาณแผ่นดินประจำปีแล้วก็งบประมาณมีรายได้ของมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม
ของ สำนักงานวิทยาเขตปัตตานีแล้วของคณะ ส่วนงานด้วยก็ใช้บุคลากรของเราในการที่จะไปช่วยเหลือคณะต่างๆด้วยในการที่จะไป
ค่ะ อืม
ควบคุมงานก่อสร้างนะครับแล้วก็งานปรับปรุง
อืม
รีโนเวทอาคารภายใน ครับงานยานยนต์ก็เป็นงานที่ให้บริการนะครับยานพาหนะนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาบุคลากร
อืม
คณะส่วนงานทั้งหมดนะครับที่ที่ขอความอนุเคราะห์มาเวลาน้องๆนักศึกษา
ค่ะ
จัดกิจกรรมออกค่ายอาสาหรือทำกิจกรรมต่างๆภายนอกมหาวิทยาลัยก็งานยานยนต์ก็มีบริการรถ
อืม อืม
ในแต่ละประเภทเช่นมีทั้งรถตู้รถมินิบัสหรือว่ารถบัสชนิด
ค่ะ
ปรับอากาศได้ปรับอากาศแล้วก็มีให้บริการ
อืม
ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงรถไฟฟ้า
ค่ะ
ที่บริการ
อา ใช่ค่ะ
น้องๆนักศึกษานักเรียนนะครับบุคลากรนะครับภายในมหาวิทยาลัย ทุกวันนะครับที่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 ดำเนินการครับผมรวมถึง
ค่ะ
งานอื่นๆด้วยในการดูแลเรื่องของเครื่องกลเครื่องยนต์
อื
ส่วนกลางของมหาวิทยาลัยนะครับ
ม ค่ะ
ครับผมแล้วก็การซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เครื่องจักรของมหาวิทยาลัยในในของส่วนกลางด้วยครับ
อา อืม ค่ะ ก็ต้องมีความพร้อมนะคะในการให้บริการ แล้วก็ตอนนี้ระบบในการขอ ใช้งานยานยนต์เนี่ยก็มีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะคะมีระบบออนไลน์เข้ามาช่วยทำให้การจะจองรถการใช้รถช่วงวันเวลาต่างๆทุกคนก็สามารถบริหารจัดการได้แล้วก็ส่วนส่วนคนดูแลก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะที่จะสามารถให้บริการกับทุกท่านได้นะคะแล้วก็ลักษณะของการใช้งาน
ครับ ครับ
รถนะคะในแต่ละประเภทแล้วก็จำนวนคนที่จะใช้บริการด้วยคือทุกอย่างต้องมีการจัดการหมดเพราะว่าอันนี้ก็จะคำนึงถึงเรื่องของทรัพยากรด้วยเรื่องของ
ครับ
เชื้อเพลิงน้ำมันต่างๆด้วยนะคะมันก็จะจะเชื่อมโยงกันหมดนะคะกับทุกหมวดทุกส่วนนะคะในการขับเคลื่อนเรื่องของ Green Office ของเรานะคะทีนี้ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกส่วนงานหนึ่งนะคะเป็น ในเรื่องของงานสาธารณูปการอ่ะอันนี้จะดูแลเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับงานสาธารณูปการก็จะจะดูแลสองส่วนนะครับส่วนแรกคือจะดูแลเรื่องของหน่วยไฟฟ้าครับ
ค่ะ อ่าไฟฟ้า
ซึ่งจะดูแลระบบไฟฟ้าหลักของมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับในการดูแลให้ทุกคณะส่วนงานก็
ค่ะ
มีไฟฟ้า
อืม
ใช้นะครับแล้วก็การซ่อมบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าในอาคารส่วนกลางพื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ อืม
ทั้งหมดของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็
ค่ะ
การดูแลรักษาเรื่องของโซลาร์เซลล์ solar rooftop
อาใช่ค่ะ
บนพื้นที่อาคาร ส่วนกลางของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการ
ค่ะ
เวรไฟฟ้าฉุกเฉินในการช่วยเหลือ
อืม
ช่วยเหลือแก้ไขนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ไฟฟ้าฉุกเฉินต่างๆของมหาวิทยาลัย พื้นที่ส่วนกลางแล้วก็รวมถึงแฟลตที่พักบุคลากรด้วยตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืม
ส่วนที่สองก็จะเป็นหน่วยประปาซึ่งก็จะ
อาค่ะ
ดูแลเรื่องของการผลิตน้ำประปาภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็
อืม ค่ะ
ระบบการจ่ายน้ำประปาทุกคณะส่วนงานนะครับแล้วก็การซ่อมบำรุง
อืม
ระบบประปานะครับแล้วก็ระบบสุขาภิบาลของอาคารส่วนกลางทั้งหมดนะครับรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางของแฟลตที่พักบุคลากร
อืม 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 ค่ะ
ครับแล้วก็การดูแลระบบ สุขาภิบาลโดย
ค่ะ
อาคารส่วนกลางเช่นหอพักนักศึกษา
อืม อืม
นะครับทั้งหมดภายในมหาวิทยาลัย
อืม
ครับ
ค่ะก็ต้องมีความพร้อมนะคะแล้วก็เวลามีเหตุฉุกเฉินไฟดับน้ำไม่ไหลอะไรเงี้ยเราก็มีหน่วยดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที
ครับก็จะมีเวรทั้งหน่วยไฟฟ้าและหน่วยประปาตลอด
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีเจ้าที่ของกองกายภาพซึ่งอยู่ประจำแล้วก็สามารถแจ้งทุกเหตุ
ค่ะ อืม อา
นะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าประปาได้ที่
ค่ะ
ได้ที่ศูนย์รพศูนย์รพก็จะแจ้งเวรประปาไฟฟ้าเพื่อไปดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขครับ
อา ส่งต่อ ค่ะ อาค่ะก็มีระบบในการรับแจ้งแล้วก็การ เข้าไปตรวจสอบไปดูแลนะคะอันนี้ก็เป็นระบบที่เราวางรากฐาน ของการทำงานเพราะว่าเป็นงานที่ต้อง เน้นเรื่องบริการเนาะแล้วก็ความต้องการของคนในการใช้ทั้งเรื่องไฟเรื่องน้ำเนี่ยก็
ครับ
โยงกลับมาเรื่องของ Green Office ด้วยเหมือนกันนะคะก็คือใช้ทุกอย่างอย่างอย่างรู้คุณค่าใช้อย่างประหยัดแล้วก็ที่สำคัญถ้าไม่ใช้ก็ก็ปิด
ครับ
นะคะไม่ว่าไฟหรือว่าน้ำอันนี้เป็นฐานสำคัญเลยที่เราได้ปลูกฝังนะคะให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บุคลากรของเราด้วยแล้วก็รวมถึงการเข้ามาใช้บริการภายใน มหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะนี่คือได้แนะนำในส่วนงานที่อยู่ในกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราจะมาโฟกัสในดูในแต่ละ
ครับ
จุดไฮไลท์สำคัญของการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของ Green Office ในภาพรวมของกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้พื้นที่ปฏิบัติงานคือพื้นที่เรากว้างมากแล้วก็เยอะในทุกส่วนงานเนี่ยนะคะให้มีสภาพแวดล้อมและ keyword สำคัญก็คือเรื่องของความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยดังนั้นการสื่อสารกับบุคลากรของเราภายใน กองกายภาพและสิ่งแวดล้อมแล้วก็วันนี้ก็เป็นการสื่อสารกับภาพรวมทั้งวิทยาเขตแล้วก็ในส่วนของภายนอกด้วยเราได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วสื่อสารกันอย่างไรบ้างคะ
ครับผมในส่วนของ Green Office นะครับก็ ทางผมก็รับผิดชอบหมวดห้านะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและความปลอดภัย
อ่า
นะครับซึ่งบุคลากรของกองกายภาพทั้งหมดเนี่ยทั้งห้างานมีจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าท่านนะครับเราก็กระจายทุกท่านไปอยู่ครบทุกหมวดทั้งหกหมวดนะครับจากผู้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
สี่ร้อยสิบสาม คนนะครับแล้วก็สนับสนุนทุกทุกหมวดแล้วก็
ค่ะ อ่า
ทำงานเชื่อมต่อกันระหว่างหมวดทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำงานร่วมกันนะครับส่วนของหมวดห้าเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของการจัดการคุณภาพอากาศนะครับฝุ่นในหน่วยงานนะครับแล้วก็การตรวจวัดแสงนะครับในพื้นที่ของอาคารสำนักงานที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต่อมาก็ในเรื่องของเสียงในสำนักงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสิบห้าอาคารที่เราเข้าร่วมโครงการ Green Office ในปีนี้นะครับ
ค่ะอ่าที่ขอรับการประเมินในปีนี้นะคะค่ะ
ครับผมแล้วก็การความน่าอยู่ของพื้นที่นะครับภายในอาคารแล้วก็พื้นที่ภายนอกของอาคารนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องของการ
อืม
เตรียมตัวต่อสภาวะฉุกเฉินนะครับก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เรา
อืม อ่าการฝึกซ้อมนะคะการปฏิบัติค่ะ
การฝึกซ้อมอัคคีภัยแล้วก็ที่อยู่ในภายในอาคารนะครับทั้งห้าหมวดครับผม
ค่ะ อ่านี่ที่บอกว่าเราจะมีคนของกองกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมไปอยู่ในทุกหมวดเลยของ Green Office นะคะเพื่อที่ว่างานมันต้องเชื่อมโยงกันนะคะเพราะว่าของหมวดห้าโดยโดยรับผิดชอบโดยกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ความปลอดภัย
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ดังนั้นก็ต้องเชื่อมกันทำงานด้วยนะคะแต่แต่เราจะเห็นภาพนะคะในการที่เอ๊ะแบบไหนที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยอย่างเช่นถ้ามันมีส่วนไหนที่อย่างเรื่องของบริเวณพื้นที่อาคารหลังคาจุดที่อาจจะมีความเปราะบางหรือว่ามีการซ่อมบำรุงดูแลรักษาเนี่ยให้มีสภาพความพร้อมในการใช้งานนี่ก็คือถือว่าเป็นส่วนที่จะเสริมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคารด้วยนะนะคะแล้วก็ในส่วนของการเตรียมความพร้อมของบุคลากรนะถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผนในการปฏิบัติงานในส่วนของอาคารสำนักงานอยู่แล้วนะคะอย่างเรื่องของเอ่อถ้ามีเหตุ
ครับครับผม
ฉุกเฉินคือเกิดอัคคีภัยเกิดขึ้นนะคะจุดรวมพลการปฏิบัติการดูแลตามกระบวนการขั้นตอนอันนี้ซ้อมต่อเนื่อง
ครับผม
อ่าทุกคนพร้อมใช้อุปกรณ์
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญ อาจจะเป็นส่วนหลักด้วยคนของกองกายภาพอาจจะเป็นส่วนหลักที่ไปช่วยในส่วนอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับมีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เป็นทักษะงานที่เหมือนกับได้ดูแลรับผิดชอบอยู่เป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะก็อาจจะเป็นคนหลักที่อาจจะไปช่วยถ่ายทอดนะคะองค์ความรู้หรือประสบการณ์ให้กับหน่วยงานส่วนงานอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหลักในการที่จะเข้าดูแลควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยนะคะโดยเฉพาะถ้า
ครับ ใช่
ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะก็มีการเตรียมพร้อมในสิ่งที่เกี่ยวข้องตลอดเวลานะคะ ในส่วนของการดูแลสภาพแวดล้อมเนี่ยบางทีนอกจาก เรื่องของทางภูมิทัศน์นะคะเรื่องของพื้นที่ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะทั้งทั้งมหาวิทยาลัยคนของเรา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 แบ่งโซนดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับผม อ่าคนของเราทั้ง ทั้งห้างานครับก็ก็จะมีการ
ค่ะ
แบ่งโซนที่เราดูแลพื้นที่เก้าร้อยสิบสี่ไร่
อืม
แล้วก็มากกว่าด้วยเพราะว่าในพื้นที่
ค่ะ
อ่ารอยต่อพื้นที่ภายนอกด้วยที่เราต้องดูแลพื้นที่โดยรอบรอบรั้วของเรา
อ่าใช่ ค่ะ
ก็ของหน่วยภูมิทัศน์ก็จะแบ่งเป็นห้าโซนในการดูแลความสะอาดความเรียบร้อย
อืม หนึ่งหนึ่งคนนี้ดูแลเป็นโซนไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นกลุ่มครับกลุ่มหนึ่งอ่าสามสามสามคนนะครับหรือสี่คนหรือว่าบางพื้นที่ก็จะห้าห้าคนในการดูแลพื้นที่อ่าในเรื่องของการจัดการขยะความสะอาดการตัดหญ้า
เป็นกลุ่มอ๋อ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
นะครับอ่าภายในภายในมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับส่วนการตัดตกแต่งต้นไม้ก็จะเป็นชุดเป็นชุดเดียวที่ดูแล
ค่ะ อืมอืม
ทั้งหมดนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการซ่อมบำรุงก็จะมีเจ้าที่แค่ชุดเดียวทีมเดียวหกท่านแต่ก็ก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าวางแผนในการจะดูแล
อ่า
อาคารทุกอาคารให้ครอบคลุมทั้งหมดนะอาคาร
<laughs> ใช่ใช่อาคารเยอะมาก
อาคารเยอะมากครับอาคารเรียนของน้องๆนักศึกษาแล้วก็อาคารส่วนกลางต่างๆนะครับส่วนหน่วยไฟฟ้า
<laughs> ค่ะ อ่า
ก็จะมีหกท่านหน่วยประปามีหกท่านก็จะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่า
ค่ะ อื
ก็จะอ่าเขาเรียกว่าดูแลทั้งหมดนะครับแต่ว่าเรื่องของเวรเวรยามในการเฝ้าระวังเหตุฉุกเฉินไฟฟ้าประปาก็จะมีเจ้าที่หนึ่งท่านที่ประจำ
ม อืม
อ่าประจำเวรหนึ่งคนต่อต่อ
อืม อ่าก็จะมีประจำเวรค่ะ
อ่าหนึ่งคนต่อวันก็จะมีไฟฟ้าหนึ่งท่านประปาหนึ่งท่านนะครับส่วนรอพอเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีเจ้าที่หมดแปดสิบเอ็ดท่านนะครับก็จะมีอ่าสี่
ค่ะ ค่ะ
สี่ สี่ชุดนะครับสามกะต่อวันหมุนเวียนอ่าให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตลอดทั้งเดือนซึ่งก็จะไม่มีอ่าเขาเรียกว่าจะมีเจ้าที่อยู่ประจำตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะอ่า
นะครับส่วนงานผังแม่บทก็จะมีอยู่ชุดเดียวแต่ว่าจะก็จะก็จะดูแลอาคารอ่าทั้งหมดภายในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ส่วนงานยนต์นั้นก็จะ
ค่ะ อืม
มีอ่าทีมเดียวชุดเดียวเหมือนกันแต่ว่าก็จะอ่าเขาเรียกว่ามีการวางแผนในการที่จะ
ค่ะ อืม
จัดการเรื่องของการดูแลรถการขับรถการให้บริการยานพาหนะต่างๆครับผมก็เป็นลักษณะของการแบ่งงานประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อ่านะคะคือ
ครับผม
ทุกคนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามากนะคะคือแบบแม้คนอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าการจัด
ครับ ครับ
จัดวางจัดแบ่งพื้นที่การดูแลรับผิดชอบแล้วก็การที่เราสามารถบริหารจัดการคนกับงานนะคะให้มีความสอดคล้องเหมาะสมและทุกคนก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะนี่ก็ถือว่าการใช้ทรัพยากรบุคลากรของเราอย่าง มีคุณค่ามากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงการให้บริการเนี่ยมันมันเยอะมากนะคะแล้วก็ความต้องการของคนก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะในส่วนของนักเรียนนักศึกษาบุคลากรนะคะเราก็ถือว่าพร้อมที่จะให้บริการที่ดีที่สุดนะคะกับทุกท่านทีนี้ด้วยความที่เรากำลังขับเคลื่อนเรื่องของ
ครับ
Green Office นะคะ เพื่อจะขอรับการประเมินในปีนี้นะคะในส่วนของทุกหน่วยงานที่อยู่ภายใต้นะคะสังกัดของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีแล้วก็โดยกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นส่วนงานที่ที่คนเยอะงานเยอะนะคะแล้วก็ต้องดูแล ให้ทั่วถึงเนี่ยนะคะ เราได้มีการสื่อสารสร้างการรับรู้แล้วทุกคนตระหนักกับเรื่องนี้เนี่ยจากการประเมินการติดตามผลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะท่านผอ.ล่า
ครับในส่วนของการสื่อสารครับก็จะหลักๆก็จะเป็นหน้าที่ของ
อืม
หมวดที่สองครับในส่วนของหมวดที่ห้าเนี่ยเราก็คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งขอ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 งองค์ของ
อืม อืม
Green Office
ค่ะในการขับเคลื่อนอ่า
ตั้งทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็มีการกำหนดแผนนะครับแผนยกตัวอย่างเช่นแผนเจ็ดสอที่เราจะทำภายใน
อืม อ่าค่ะ
ภายในภายในปีของปีหกแปดนะครับและในเรื่องของการที่จะ
ภายในของ ค่ะ อืม
มอบหมายมอบหมายแล้วก็มอบหมายเจ้าที่ต่างๆนะครับโดยแต่ในโดยเบื้องต้นก่อนการจะมอบหมายเราได้กำหนดมาตรการ
อืม อืม อ่ามีมาตรการค่ะ
มาตรการของ Green Office ที่ทางกรมเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเป็นคนกำหนดมานะครับเราก็กำหนดมาตรการต่างๆเช่นมาตรการของ
ใช่ค่ะ
การวัดแสงนะครับมาตรการของ
อืม
การจัดการฝุ่นหรือว่ามาตรการของการจัดการ สัตว์ต่างๆเช่นหนูหรือว่าแมลงสาบเราก็ออกมาตรการมาแล้วก็มาตรการของการควบคุมเสียงแล้วก็การก่อสร้าง
อา ค่ะ อืมอืม
ภายในมหาวิทยาลัยที่เกิดผลกระทบฝุ่นภายในพื้นที่ก็จะมีมาตรการที่เราหมดมาแล้วก็เราก็มีการสื่อสาร
ค่ะ
ให้กับอาคาร
อืม
ทั้งหมดทั้งสิบห้าอาคารที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่ที่เรากำหนดด้านเกี่ยวกับด้านสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยให้ดำเนินการตามมาตรการที่ที่ที่ทางองค์
ค่ะ อืม อื ม
Green Office กำหนดมาครับผม
ค่ะ อา ค่ะอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะก็คือต้องกำหนดมาตรการมีการสื่อสารแล้วก็มีแนวปฏิบัตินะคะเพื่อให้การควบคุมนะการดูแลทุกอย่างเนี่ยคือเป็นไปตาม
ครับ
เกณฑ์มาตรฐานนะคะเมื่อมีการประเมินก็จะสิ่งว่าสิ่งเหล่านี้เราได้ทำมาแล้วได้มีการสื่อสารได้มีการปฏิบัติแล้วก็ได้ติดตามผลด้วยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยควบคุมโดยเฉพาะเรื่องฝุ่นนะคะอันนี้สำคัญเลยเพราะว่าก็เป็นนโยบายสำคัญของมหาวิทยาลัยของของรัฐบาลด้วยนะคะแล้วก็ทุกพื้นที่เลยที่มีการก่อสร้างหรือว่ามีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการในการกำกับควบคุมดูแลนะคะไม่เพิ่มไม่ทำให้เกิดผลกระทบนะคะต่อ
ครับ ครับ
ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นๆด้วยนะคะแล้วก็เรื่องแสงอันนี้ก็สำคัญนะคะก็
ครับ
ด้วยด้วยความที่บทบาทของกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมต้องทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะคะก็เหมือนกับจะเป็นทีมช่วยหนุนนำนะคะแล้วก็เป็นแนวเสริมการปฏิบัติที่ทำให้ภาพรวมคือเราจะมีทั้ง หกหมวดนะคะแต่ว่าแต่ละหมวดเนี่ยก็จะมีจุดไฮไลท์จุดเน้นนะคะอย่างถ้าเป็นหมวดสองก็จะเน้นการสื่อสารแต่ว่าก็ต้องสื่อสารทั้งหมดเลยทั้งหกหมวดว่าทำอะไรไปบ้างนะอย่างวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ
ครับ
การสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็แต่ละหมวดเขาก็ต้องไปขับเคลื่อนภายใน บทบาทการทำงานของแต่ละส่วนแต่ละหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะแล้วก็พอออกมาเนี่ยภาพรวมมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะที่เราทำเรื่องนี้ทั้งเรื่องของ สอดคล้องตามสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะคะ เอส ดี จี แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเป็น Green Office นะคะสำนักงานสีเขียวทั้งคนทำงานเองก็มีความรู้ความเข้าใจเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมีการทำงาน ในเชิงของพื้นที่ที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบไปด้วยกันนะคะแล้วก็เรายังสามารถสื่อสารให้กับทุกคนที่เข้ามาภายในมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะก็ทุกคนก็จะเหมือนกับเป็นส่วนประชาสัมพันธ์ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นในส่วนของหมวดห้านะคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความปลอดภัยซึ่งถ้าเราพูดถึงเจ็ดสอเมื่อสักครู่ที่ท่านผอ.ล่าพูดถึงนะคะนอกจากสวยงามแล้วก็คือสิ่งแวดล้อมนี่แหละนะคะที่เติมเข้ามาอีกสองสอนะคะซึ่งทุกท่านจะคุ้นห้าสอกันเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ก็จะบวกอีกสองสอก็คือสิ่งแวดล้อมและก็สวยงามดังนั้นทุกอย่างก็ต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามทุกคนก็จะ
ครับผม
มองไปไหนนะคะก็รู้สึกมีความสุขนะคะสร้างบรรยากาศที่ดีและทั้งสภาพแวดล้อมภายในภายนอกนะที่ที่ทำงานของเราแล้วก็ภายในมหาวิทยาลัยของเราด้วยค่ะดังนั้นช่วงท้ายให้ท่านผอ.ล่าได้ฝากถึง ประชาคมมอ.ของเราด้วยรวมทั้งผู้ที่อาจจะมาใช้บริการนะคะภายในมหาวิทยาลัยทั้งอาคารสถานที่หรือว่าในพื้นที่ของมอ.ของเราด้วยอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผมก็จะ ฝากนะครับเรื่องของโครงการสำนักงานสีเขียวครับเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับเป็นการจัดการเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะพลังงานการประหยัด
ค่ะ อืม อืม
ไฟฟ้าน้ำประปาอะไรต่างๆซึ่งเป็นเป็นแนวปฏิบัติที่ดีมากๆนะครับก็อยากขอเชิญชวนอาคารทุกคณะส่วนงานไม่ว่าจะเป็นภายในมหาวิทยาลัยหรือว่าภายนอกมหาวิทยาลัยก็ดีคืออยากให้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาร่วมโครงการสำนักงานสีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์ให้กับ
อืม ค่ะ
บุคลากรภายในองค์กรแล้วก็ต่อองค์กรแล้วก็โดยภาพรวมด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งแวดล้อม
อืม
ที่ดีแล้วก็เราต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เรา
ใช่
ทำงานอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็สิ่งที่ได้โดยผล
ค่ะ
รวมหมดก็เป็นการลด โลกร้อนนะครับเป็นการลดลดโลกร้อนซึ่งถ้าเราสังเกตว่าปัจจุบันมี
อืมอา
ภัยพิบัตินะครับค่อนข้างรุนแรง
ค่ะผลกระทบเยอะมากค่ะ
ผลกระทบเยอะมากนะครับในปีที่ผ่านมาซึ่งเกิดจากภาวะการการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศซึ่งถ้าเราเราคือส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับถ้าเราร่วมกันทำ
อืม ใช่ค่ะ
Green Office นะครับก็จะส่งผลกระทบ เขาเรียกว่าโดยภาพรวมที่ดีได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นการ
อืม
จัดการหกหมวดเป็นการจัดการทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการครับผม
อา ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของ Green Office ที่เราได้มาร่วมกันสื่อสารนะคะ แล้วก็ได้ฉายภาพถึงการขับเคลื่อนที่ได้ดำเนินการมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ ส่วนการขอรับการประเมินนะคะ สำนักงานสีเขียวนั้นก็เป็นกลไกหนึ่งนะคะ ที่ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็ทำต่อเนื่อง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความตื่นตัวนะคะ สร้างการรับรู้ตื่นตัว แล้วก็การปรับเปลี่ยนที่เริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ ในการเปลี่ยนทั้งสำนึกด้วย ทั้งพฤติกรรมของเราด้วยที่สำคัญโลกของเรานะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือให้โลกใบนี้ยังคงน่าอยู่สำหรับเราทุกคน แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดผลกระทบนะ เรื่องของสภาวะโลกร้อน แล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นผลกระทบอยู่ทุกวันนี้ดังนั้นก็เชิญชวนกันมาร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกพลังหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นค่ะ วันนี้ทางรายการของเรานะคะ ก็ขอบพระคุณด้วยนะคะ คุณภานุวัฒน์ สารพรนะคะ ผู้อำนวยการกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมมอปัตตานีนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงของรายการที่นี่มอในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่มอได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย